สวัสดีครับ The Canteen นะครับ คลิปนี้ก็เป็นโจทย์คณิตศาสตร์สนุกๆ มาให้น้องๆช่วยกันคิดหาคำตอบกัน วันนี้ได้นักแสดงรับเชิญมา2คนนะครับ นั่นก็คือลิซ่ากับยาย่า ปัญหาของเราวันนี้ก็คือลิซ่ากับยาย่าเนี่ยมีเงินรวมกันทั้งหมด 115 บาท ถ้ายาย่าเนี่ยมีเงินอยู่ 75 บาท ลิซ่าจะมีเงินอยู่ทั้งหมดกี่บาท นี่นะครับ โจทย์ของเรา 2 คนมีเงินรวมกัน 115 บาท ยาย่ามี 75 บาท แสดงว่าลิซ่าต้องมีเงินกี่บาท คิดว่าไม่น่ายากนะครับ เดี๋ยวพี่จะมีเวลาให้ทั้งหมด 30 วินาที ถ้าใครคิดคำตอบได้ในระหว่าง 30 วินาทีนั้น สามารถกดหยุดคลิปแล้วพิมพ์คำตอบใส่ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วค่อยดูเฉลยในตอนท้าย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่จะเริ่มทำการจับเวลาเลยครับโอเค หมดเวลาแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หาคำตอบได้ไหม ว่าลิซ่ามีเงินอยู่ทั้งหมดกี่บาท ถ้าใครได้คำตอบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันว่าจะตรงกับคำตอบของพี่หรือไม่ และคำตอบก็คือลิซ่ามีเงินอยู่ทั้งหมด 40 บาทครับ เป็นไงบ้างครับ ตอบถูกกันไหม คนไหนที่ตอบถูกก็เยี่ยมมากๆเลยนะครับแต่ถ้าคนไหนยังหาคำตอบที่ถูกต้องไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยตอนท้ายพร้อมๆกับพี่กันเลย มาดูวิธีการคิดกันนะครับจำนวนเงินของลิซ่าในตอนแรกเนี่ยเรายังไม่รู้ใช่ไหม เราก็ใส่ไว้ก่อนเป็นสัญลักษณ์ พี่ขอใช้เป็นตัว L แล้วกัน รวมกับจำนวนเงินของยาย่า 75 บาท จะได้เท่ากับ 115 บาท 115 บาทเนี่ยคือ 2 คนรวมกันใช่ไหม ถ้าเราอยากรู้เงินของลิซ่าคนเดียว แสดงว่าเราต้องเอา 75 เนี่ยไป ลบออกนะครับจาก 115 บรรทัดต่อมาจึงเป็น 115 ลบด้วย 75 และเมื่อลบออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 40 ครับ เราจึงได้คำตอบว่าลิซ่ามีเงินทั้งหมด 40 บาท เป็นไงครับ พอดูเฉลยแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าใครอยากเก่งคณิตศาสตร์ หรือเรียนคณิตศาสตร์ด้วยความสนุกสนานนะครับ กดติดตามช่อง The Canteen ไว้เลยครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ